สวัสดีค่ะบอกต่อกับเปิ้ลไทลิฟิกนะคะวันนี้เปิ้ลมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้าน home loan ด้านอสังหาริมทรัพย์ทุกอย่างนะคะด้านข้างเปิ้ลนี่คือ คุณติ๊กให้เรียกว่าพี่ติ๊กหรือคุณติ๊กคะ
ตามสบายค่ะ
ค่ะงั้นเรียกว่าพี่ติ๊กแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ พี่ติ๊กเป็นโบรกเกอร์อสังหาริมทรัพย์ที่ออสเตรเลียเนี่ยนานเท่าไหร่แล้วคะ
ครึ่งชีวิตของอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ จริงๆแล้วเราเริ่มมาได้
นะคะ
15 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ครั้นี้นี่พอมา set up เป็นแฟรนไชส์เป็นเรื่องเป็นราว under Aussie Home Loan เนี่ยเรา set up เมื่อปี 06 ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าพูดถึงประสบการณ์แล้ว 15 ปี
โอ้15 ปีอยู่ที่ออสเตรเลียนี่นานนานมากแล้วพี่ทำเฉพาะในออสเตรเลียหรือว่าทั่วโลกหรือไงคะ
ค่ะ คือพูดถึงแล้วถ้าการให้กู้ยืมเนี่ยบ้านเนี่ยต้องอยู่ในออสเตรเลียเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพอได้เงินมาแล้วเนี่ยจะไปซื้อที่เมืองไทยที่แอฟริกาออสเตรเลียที่ไหนได้หมด
อ๋อก็
นะคะแต่ขอให้มีบ้านค้ำที่อยู่ที่ออสเตรเลีย
อ๋อ
นะคะแล้วก็รายได้ต้องอยู่ที่ออสเตรเลียด้วย
ค่ะแล้วจากประสบการณ์ที่ประเทศไหนบ้างคะที่พี่ทำเห็นพี่บอกมี
ที่ทำหมดดูไบก็ทำUSA อังกฤษเมืองไทยก็มีนะคะอินโดมีทั้งหมดมีทั้งหมดนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ขอให้มีรายได้นะคะถ้าจะให้ดีอะรายได้ต้องอยู่ที่ออสเตรเลีย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็บ้านต้องอยู่ที่ออสเตรเลียพอมี equity หรือว่ามีเงิน gap ระหว่างมูลค่ากับเงินกู้ได้เนี่ย
ค่ะ
เหลือเนี่ยเราก็จะให้กู้ up to 80%ของมูลค่าบ้านแล้วคุณก็เอาเงินส่วนนั้นไปซื้อที่ไหนก็ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ แล้วพี่เป็นตัวแทนกี่แบงค์คะ
ทั้งหมด 16 แบงก์รวมทั้งหมดในออสเตรเลียทั้งแบงก์กับ non-bank แล้วก็ของต่างประเทศด้วยนะคะของทางยุโรปด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะ แล้วอย่างคนที่อยากจะซื้ออสังหาริมทรัพย์บ้านหรืออะไรเนี่ยค่ะเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะอ่ะอย่างแน่นอนต้องมีเงินสด
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอะไรอีกเอ่ย
การเตรียมตัวเนี่ย
อย่างเช่น
มันจะอยู่ที่ว่าเราเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเราเป็นลูกจ้างนะคะ
เอกสารใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นเจ้าของกิจการปุ๊บเนี่ยเรื่องมันก็จะสลับซับซ้อน
ค่ะ
นะคะการกู้ยืมมันจะสลับซับซ้อนขึ้นมาเล็กนิดน้อยแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเงิน deposit จะต้องมีแล้วนะคะ
ค่ะ
5% 10% 20%แล้วแต่มันมีเงื่อนไขแตกต่างกันแล้วก็
ค่ะ
pay slip bank statement คือมันเป็น case by case basis ก็แปลว่าแต่ละคนที่สอบถามเข้ามาเราพยายามที่จะ
paper ช่วย
ใช่ค่ะ
ใช่ให้เอกสารมัน
ให้ได้ทุก
perfect เพื่อที่
ใช่ค่ะ
ทำเรื่องกู้แล้วก็คือจะได้ง่ายขึ้น
จะได้ง่ายมากขึ้น ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเงินดาวน์เนี่ยเท่าที่เปิ้ลรู้มาว่าถ้าเป็น commercial เนี่ยมันจะต้องเงิน deposit เนี่ยจะต้องมากกว่าบ้านหรือเปล่าคะกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ commercial นี้ขั้นต่ำจะ20% 20%นี้เป็นเงินดาวน์
20% อ๋อเปิ้ลนึกว่า40นะคะเนี่ย
No 20คือ 40ก็มีมันมีหลายรุ่นนะคะ 20
อ๋อค่ะ อ๋อยังต่ำยังต่ำอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ 20%แล้วก็จะมีค่า GST ด้วยค่า Stamp Duty ด้วย
ค่ะแล้วอย่างบางคนอย่างเงิน deposit บ้านเนี่ยเขามีไม่ถึง20%เหรอคะ
ถ้าเรื่องบ้านตะกี้เนี่ยเราคุยเรื่อง
10% ก็ได้
commercial เรื่องตึกการค้าแต่เรื่องบ้านนี่5%ก็ได้
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่จะได้หรือไม่ได้นี้
น้อยไปไหมคะ
มันก็จะมีเคสให้เราดูอีกนะคะ
อ๋อค่ะ
มันมีรุ่น 5%ด้วยนะคะ
ค่ะ
รุ่น 5%รุ่น 10%รุ่น 20%อะไรก็ตามถ้าเรากู้เกิน 80%ปุ๊บจะมี mortgage insurance โผล่เข้ามา
อ๋อ mortgage insurance
ค่ะ ตรงนี้จะโผล่เข้ามา
แล้วการจ่าย mortgage insurance นี่มันจ่ายทุกเดือนหรือว่าครั้งเดียวจบหรือยังไงคะ
ครั้งเดียวจบค่ะเป็น upfront
อ๋อ อ๋อ
fee ครั้งเดียวจบ
อันนี้เขา base จากราคาบ้านหรือเปล่าคะ
จากราคาบ้านกับตัวเงินกู้เขาเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้า 81%ก็จ่ายจุด02 90%ก็จ่าย 1%อะไรอย่างนี้ มันแล้วแต่ proportion ที่เรากู้ เปอร์เซ็นต์ที่เรากู้
อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างดอกเบี้ยล่ะคะมันมีกี่ประเภทคะดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยนี่จะมีทั้งแบบคนที่แบบ fix นะคะ แล้วแบบ variable ขึ้นลงตามReserve
ค่ะ
Bank หรือธนาคารกลาง
ค่ะ
นะคะ มันก็จะมีดีมีเสียแตกต่างกันไป ถ้าแบบ variable เนี่ย คุณจะโปะเท่าไหร่ก็ได้ ที่นี่สำคัญนะคะ โปะเท่าไหร่ก็ได้เมื่อจำเป็นเนี่ยอยากจะถอนก็ออกมาได้ด้วย
อ๋อเหมือนฝากเงินเหมือน saving นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้า
ค่ะ
fix นี่จะไม่ได้นะคะถ้า fix นี่
อ๋อถ้า fix จะไม่ได้
จบจบแล้วจบเลยผ่อนแล้วก็จบเลยจะออกมาไม่ได้นั่นคือความต่าง
แล้วมันมีข้อดีข้อเสียระหว่างหรือว่าแล้วแต่เราตัดสินใจแล้วแต่เรา happy
มันอยู่ที่ว่า ความเหมาะสมของสินค้านี่จะเหมาะสมกับลูกค้านะคะ
ค่ะ
ลูกค้าบางคนนี้ ต้องการอะไรที่มันเสมอสม่ำเสมอ คือไม่ต้องมีการปรับไม่ต้องมีการเปลี่ยน budget เรามีแค่นี้ ดังนั้น fix จะเหมาะ
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าบางคนเนี่ยบอกว่าฉันจะโปะนะ ฉันอยากจะถอนนะ ฉันจะซื้อ ฉันจะปรับจะเปลี่ยนมันต้องหา variable นะคะ
ตอนนี้เราออกมานอกสถานที่นะคะขอโทษนะคะคือเสียงรอบๆข้างนี่แบบว่ารบกวนมาก
ดี ดีออกดีดีค่ะดี
<laughs> ค่ะอ้าวแล้วอย่าง stamp duty นะคะ
Stamp duty มันจะมี ถ้าเกิน500,000มันจะอยู่ในประมาณ 4%ถ้าราคาซื้อต่ำกว่า500,000มันจะอยู่ระหว่าง3%นะคะตัวนี้
ค่ะ อ๋อของราคาค่ะ
ของราคาบ้านของราคาทรัพย์สิน
เพราะมีคนก็แบบฝากถามเปิ้ลมาแล้วอย่างค่าทนายนี่ อยู่ระหว่าง
ค่าทนายจริง ๆ แล้วค่าทนายนี้จะอยู่ที่ประมาณสัก1,500
1,500ไม่เกิน2,000นะคะค่ะ
ใช่ค่ะไม่เกินแต่ว่าถ้า
ก็เตรียม
ค่ะแต่ว่าถ้าซื้อ unit เขาอาจจะทำ strata report ให้เรา
อ๋อ
ถ้าซื้อบ้านเขาอาจจะดูเรื่องPest and Building Inspection ด้วยนะคะ ดังนั้นนี่ราคาจะขึ้นลงเล็กน้อยแตกต่างกัน แต่ไม่ควรจะเกิน2,000
ก็ถ้าใครสนใจที่จะซื้อบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ต้องเตรียมเงิน deposit ค่า stamp duty เอกสาร
เอกสาร ใช่ค่ะ
ค่าทนาย อย่างที่พี่คลิปนี้ก็สำหรับคนที่สนใจจะซื้ออสังหาริมทรัพย์รอบโลกนะคะปรึกษาพี่ติ๊กได้ค่ะ
นะคะ จาก Aussie Broker Hill ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเปิ้ลกับพี่ติ๊กก็ฝากนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เร็วๆนี้ไทลิฟิกข้าวแต๋น 5 รส แซ่บเว่อร์